รายการนานาวาไรตี้ ไอเดียดีประเทศไทย รู้เรื่องเมืองไทยมากกว่าใครถ้าได้ดู
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันด้วยเป็นประจำนะคะ ในรายการนานาวาไรตี้ไอเดียดีประเทศไทยค่ะ ทางช่อง เอ็ม วี Star Channel นั่นเองนะคะ แล้วก็ไม่ต้องแปลกใจค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้อยู่บนสระว่ายน้ำชั้น หก นะคะ ของโรงแรม เอ ทัส นะคะ สวยมากๆค่ะ โอ้แล้วที่นี่เขาก็มีสปาด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ อยากจะมาพักได้นะคะ อยู่ในซอยร่วมฤดีนั่นเองค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะ รายการของเราค่ะ ช่วงเช้านี้มีธรรมะนะคะ จะมีเรื่องราวสาระอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมหรือว่าเราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं।
คนเรามักไขว่คว้าดิ้นรนกันไปค้นหา บางครั้งยิ่งดิ้นแรงก็เจ็บตัวมาก แต่สิ่งที่จะกล่าวต่อไปนี้ คุณอาจจะยังไม่เคย หรือพบอาจจะยังไม่ใช่แบบนี้ ว่ากันไปต่างๆนานา วันนี้เรามาหาคำตอบกันกับดินแดนไกลโพ้นแห่งอีสาน ชื่อว่าวัดพรมเหนือ ตำบลบ้านเหนือ อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ มีพระอาจารย์อดิเทพสุทธาธิโก รักษาการแทนเจ้าอาวาส ที่นี่ยังไม่มีเจ้าอาวาส เพราะพระมาอยู่ไม่ได้ เนื่องจากสถานที่แห่งนี้แรงมาก ขณะที่รายการไปถ่ายทำ ทีมงานต่างเจอเรื่องแปลกๆ ทั้งลม ทั้งพายุ ทั้งฝูงนกที่บินมาจากไหนไม่มีใครทราบ ปัจจุบันวัดแห่งนี้ชำรุดมาก ขาดปัจจัยอีกเยอะ ท่านจึงทำวัตถุมงคลขึ้นมาด้านโชคลาภ แคล้วคลาด มวลสารจากว่านร้อยแปดชนิด เหล็กไหล ผงอิทธิเจ วิชาท่านได้มาจากโยมพ่อ ที่คนล่ำลือมากคือตะกรุดแม่ค้า ตะกรุดกันภัย กันได้ทุกอย่างแม้กระทั่งน้ำกรดหรือจะลงณหน้าทอง ชอบเสน่ห์ก็ต้องลงณว่านไก่แดง ฉมังนัก มาชมภาพแบบเต็มตากันดีกว่า
วัดนี้ก็ วัดพรหมเหนือ อยู่หมู่บ้านพรมเหนืออีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่าวัดอุดรคงคาราม อยู่ที่หมู่บ้านพรมเหนือ หมู่สิบ ตำบลบ้านแก้งอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ นี่ก็สร้างประวัติสร้างมาก็ไม่รู้ว่าจำกันไม่ได้ เท่าที่รู้ว่าเขามีมีวัดอยู่แล้ว แต่ว่ามีพระอยู่บ้างไม่ได้อยู่บ้างมาอยู่ ส่วนมากจะเป็นเป็นวัดร้างไม่มีพระอยู่ เนี่ยอาตมามาอยู่ก็ไม่มีอะไร มีกุฏิเก่าๆอยู่ตอนนี้ก็ยังอยู่ จนมาปัจจุบันนี้ ก็มาอยู่นี่ตั้งพศ สี่สิบห้า ปีนี้ก็สิบเอ็ด สิบเอ็ดพรรษาแล้ว มาอยู่ตัวนี้นี่ เมื่อทีเดิมทีมาอยู่ก็ไม่ได้คิดว่าจะอยู่นาน ก็คิดว่ามาอยู่สักระยะหนึ่งก็จะไป ทีนี้เกิดอยู่นานเข้านานเข้าของบางอย่างมันก็ ผุพังไป คือ ต้องแก้ บูรณะใหม่ ก็เลยคิดว่า ก็ควรจะบูรณะแต่ที่มาอยู่พอมีกฐิน ก็จะทำวัตถุมงคลเนี่ยแจกกฐิน ก็จะมีของ แต่ละรุ่นจึงทำแต่ละปีทำไม่เหมือนกัน เมื่อปีแรกนี่ที่ทำก็คือ ทำตะกรุดกัน พวกปอบ นี่ตอนนั้นทำตะกรุดกันปอบ แล้วก็ทำ ประหลอดลูกอมประหลอด เพื่อประหลอดมาหุงให้แข็งแล้วก็ทำ กันหลายๆอย่างอยู่แล้วเพราะว่าประหลอดนี่เป็นของ วิเศษอย่างหนึ่ง มีประสบการณ์ที่ รถชนกันบ้าง รถล้มบ้าง ประสบการณ์จากสึนามิบ้าง ก็จึงมาทำรุ่นสองขึ้น อย่างครูที่โรงเรียนนี่ก็ได้ไปใหม่ๆเลย แจกจากกฐินไปแล้วพอปีใหม่ก็รถชนกัน รถสิบล้อชนกับสิบแปดล้อหัวรถขาดเลย <laughs> จนแต่ว่าน้องชายเป็นผู้ขับไม่เป็นไร มารุ่นหลังนี่ทำ แต่รุ่นหลังเนี่ยที่ประสบการณ์ว่า ส่วนมากนะ จากพวกทหารที่เอาไปจากราชบุรีเนี่ยที่เขาไปแล้วก็ไปโดนยิงโดนอะไรกันก็ จากนั้นมาก็มาทำตะกรุดแม่ค้า เพราะว่า ช่วงนั้น เศรษฐกิจไม่ดีที่ทำตะกรุดแม่ค้าออกมา ช่วงนั้นที่มีตะกรุดเนี่ยจะฐานะดีๆกันทุกคนดีขึ้นไปเรื่อยค่อยดีดีแล้วก็มีเมตตาไปไหนที่ต่องานก็ง่ายขึ้น เรื่อง น้ำกรด ความจริงก็ทำเนี่ยเป็นการทดสอบพลังจิต คือปฏิบัติไปเนี่ยมันก็มีการเกิดดับ เนี่ยการเกิดดับเนี่ย มันจะมี เราสามารถดูสิ่งนั้นมีความเกิดดับเท่าไหร่ได้ ถ้าเกิดดับอย่างนั้นมันมีเกิดขึ้นเราสามารถสร้างความเกิดดับ ต่อสู้นั้นได้ไหมนี่ตรงนี้ที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมผู้ที่จะเอาจิตออกมาใช้ เพราะว่าถ้าเราทำความเกิดดับแล้วรู้ว่า ไฟเนี่ยมีความเกิดดับขนาดนี้มันจะมีความร้อนขนาดนี้ เราก็สร้างจิตจะมีความเกิดดับเนี่ยให้สูงกว่าของเขา คุมเขาได้นั่นแหละ จึงคุมเขาได้ อย่างน้ำกรดมันเขามีความเกิดดับขนาดนี้แต่เรามีจิตที่มีความเกิดดับสูงกว่าเขา เราก็สร้างให้มันสูงออกไป สูงมากเท่าไหร่น้ำกรดมันจะหมดฤทธิ์มากมันจะสยบเรามากเท่านั้น บางครั้ง ความเกิดดับเรายังไม่พอเนี่ย มันจะเกิดร้อนอยู่ เกิดร้อนบางครั้งก็เกือบทนไม่ได้เหมือนกันแต่บางครั้งถ้าเราทำความเกิดดับของเราเนี่ยมันสูง ก็คุมเขาได้หมดเนี่ยน้ำกรดจะเย็นเหมือนน้ำมันจะไม่มีอะไรเลยก็สำหรับกับตัวเรา ในนี้คือว่า นี่คือเป็นเรื่องของพลังจิตที่ว่าฝึกได้ และอย่างหนึ่ง ที่ทดสอบมา แผ่เมตตาเนี่ย ถ้าผู้ใดแผ่เมตตารู้ว่าแผ่แล้วมันออกไปได้แผ่ให้น้ำกรดก็หยุดได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน ทำได้ อันนี้คือเรียนจากโยมพ่อ โยมพ่อก็เป็นคนมีวิชาอาคม สามารถทำอะไรที่มนุษย์ทำไม่ได้ สามารถเดินไปในสถานที่เขาเดินกันเป็นชั่วโมงสามารถเดินไปได้เพียงสามก้าวก็ถึง อย่างนี้ นี่เขาแต่ว่าตอนนี้จะจะเอาตัวมายืนยันมันก็ไม่ได้แล้วนะเพราะเขาไม่ได้อยู่ในโลกนี้แล้ว <laughs> ก็เลยเรียนวิชาจากเขามาสืบต่อมาเขาก็สอนทีละอย่างสองอย่างวิชาทั้งปวง พอเราพอเป็นได้บ้าง เราจะเอาตำราเหล่านี้มาศึกษาไปแล้วก็ ค่อยๆทำไปคือเราอย่าโกหกตัวเองได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ อย่าไปโกหกตัวเอง ถ้าเราโกหกตัวเองไปทำให้คนอื่นก็รู้ว่าเราเก่ง แต่เราก็ยังทำไม่ได้อยู่นั่นแหละ ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นแหละ ถ้าเรา ทำได้ก็คือได้ถ้าเราทำไม่ได้ก็คือไม่ได้ แต่ว่าครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็เคารพอยู่ท่านที่มี คุณวิเศษเนี่ยเคารพคุณวิเศษของท่านทุกองค์ ของอาตมาเนี่ยถ้ามีคติธรรมมีง่ายๆง่ายๆ คือว่า ดีจิตดีดี ดีคือดี ไม่ดีอวดดีไม่ดี ถึงจะคนดีไม่คุยว่าดีก็ดี แต่คน บุคคลไม่ดีถึงจะคุยว่าดีก็ไม่ดี ดีคือดี ไม่ดีคือไม่ดีนั่นแหละ เนี่ยคติธรรม ถึงแม้บุคคลนั้นอาจจะ พูดไม่เพราะ รูปอาจจะไม่งาม แต่ถ้าจิตดี ดี
ลงนะอาคมว่านไก่แดงคนชื่นคนชม ใช้แล้วคนนิยมตะกรุดแม่ค้ารวยไม่มีจน หรือจะบูชาสมเด็จพุทธโคดม องค์พระบรมมหาศาสดา แรงเพราะครอบจักรวาล อธิษฐานสมปรารถนาแน่นอน หรือจะร่วมบุญสร้างวัดเพื่อบูรณวัดโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก สอง สาม หก สี่ เก้า ศูนย์ แปด แปด สาม หก แปด ห้า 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 สาม ศูนย์ แปด หก แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สาม เจ็ด แปด หรือจะทำบุญผ่านบัญชี ธนาคารกสิกรไทย เลขที่ สอง สอง เก้า สอง ห้า แปด หก สอง เจ็ด ชื่อบัญชีพัฒเนศ สุทธาธิโก สาขาภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ
เอาละค่ะคุณผู้ชมวันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะคะแหมต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะ ที่ให้เรามาถ่ายทำรายการถึงสี่เทปด้วยกันนะคะ ที่โรงแรม เอ Touch นะคะ อยู่ในซอยรุ่งฤดีนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บริเวณของสระน้ำนะคะ ชั้นหกนะคะ อยู่บนสปาของเขานั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลยละค่ะ ใครมีโอกาสก็สามารถแวะมาพักกันได้นะคะ ที่นี่นะคะ ราคาก็ไม่แพงมากนะคะ สถานที่ก็สวยถูกใจด้วยล่ะค่ะ ค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ สปอนเซอร์ของเรานะคะ นั่นก็คือน้ำผึ้งพร้อมดื่มนะคะ ตาบีบีค่ะ น้ำผึ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปราศจากสารกันบูดนะคะ ซื้อได้ที่วิลล่ามาร์เก็ตนะคะ ร้านสีฟ้าไฟนาวและเดอะมอลล์ทุกสาขาค่ะ และก็ขาดไม่ได้นะคะ อีกหนึ่งเจ้าใหญ่ๆของเราค่ะ นั่นก็คือหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์นะคะ หาซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขาค่ะ สปอนเซอร์ใหญ่ของเราเลยนะคะ วันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการนานาวาไรตี้ไอเดียดีประเทศไทยได้นะคะ เป็นประจำนะคะ เวลา เจ็ดโมงครึ่งถึง แปดโมงค่ะ ทางช่อง เอ็ม วี Star Channel นะคะ และชมต่อเนื่องกันได้เลยนะคะ ในเช้าวันจันทร์ค่ะ ตีห้าครึ่งถึง หกโมงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของรายการก็หมดลงแล้วจริงๆค่ะหนูต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ